เอานะครับกำลังมาตะมาฮอดนะครับ ไปทำบุญแม่เขียวน้อยนะครับ กับ แม่ตุ้ยพอลลี่นะครับ นี่ เพิ่งจะฮอดบ้านแม่เขียวน้อยนะ แม่ตุ้ยกำลังฟานหุงตำนะครับ พากันเมื่อยรถเมื่อยล่า กินข้าวกินน้ำเราตั้งจิท้ายเลขให้เด้อนะครับ เกี่ยวกับเอ่อ เลขไปทำบุญเนาะหลวงพ่อก็เขียนเลขให้นะ
ค่ะ
หลวงพ่อเขียนเลขจักตัวก็ไม่ตุ้ย
เขียนให้สองคู่ค่ะ
เออเขียนสองคู่เนาะแต่ว่าถ้าเบิ่งตอนในคลิปเนาะ
ค่ะ
อันนี้ฉันได้ลงรายละเอียดให้ดอกนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ต้องไม่เขียวเป็นผู้เล่าเนาะนะครับ
ค่ะ
<laughs> นี่เพิ่งกลับมาจากขอนแก่นเด้อนะครับเพิ่ง มาอยู่บ้านไม่เขียวนะก็ได้พากันฝันตำหูกินนะครับเด้อนะครับ โอ้ปาฏิหาริย์หลายอย่างเนาะไม่ไม่ตื่นมานี่เนาะ
ค่ะ
ปาฏิหาริย์เกิดหลายอย่างเด้อนะครับไม่ได้แปลกๆนะ อืมมีเรื่องแปลกเรื่องดีมาแบ่งปันอยู่ อืม จนไม่เขียวในห้องกากเลย ห้องหลายรอบได้ไม่เขียวเงินเนี่ย
มันมันเข้ากันหมดเนาะ
นึกเข้ากันเนาะแปลกอยู่ นะครับ น่าสงสัยนวลนี่นะครับ
ว่าแม่นเลาเป็นหยังเลา เป็นแบบ
ห้องเลยไม่จนข่อยตื่นเลย
เลาเฮ็ดหน้าแบบ
น่าตกใจยังดูเดือดนะ
แบบแบบตื่นตื่น
เออ
ว่ามันเพิ่นเห็นอิหยังซั้นเดะ
เออ เจ้ากระตื่นมาข่อยกระตื่นที่แรง
แม่นอยู่ อ้าว เป็นหยังบัดนี้ โอ๊ย คือเป็นจั่งซี้ว่าติ
เออ โอ้ถือว่า ถือว่าแปลกถือว่าแปลกเนาะ
ค่ะ
อืม ครับนี่ตุยกำลังปัดมุงต่ำก่อน กินข้าวกินน้ำเลยที่ไทยให้เด้อนะครับมื้อนี้มีเทิงไทยเทิงลาวเด้อมื้อนี้นะครับ ได้เทิงไทยได้เทิงลาวเลยมื้อนี้นะครับ
ค่ะ
ได้มาหลายคลิปเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้คือว่าเฮาไปเอาเลขกันแม่ค้าโรตีเด้อมื้อนี้
ค่ะ
เออว่าแม่นฮักคือกันอยู่
ค่ะ
ยินยินข่าวว่าเราถือเลขประจำเลย ก็เลยอั่นพอดี เล่นกับแม่ค้าไอศกรีมเลยถามเพิ่นว่าอั่น ว่าอยู่วัดปานนี้บ่มีผู้ฝันดีได้เลขดีแต่แม่ซั่นน่ะเฮ้ยแม่ค้าโรตีแล้วซั่นเพิ่นถือเก็บสูงวัดว่าซั่น เขามันได้เลขมาแต่ไสว่าซั่น จักเพิ่นว่าซั่น ก็เลยลองขอเพิ่นเบิ่งเนาะ ก็เลยได้เลขแม่ค้า โรตีมาฝากพร้อมเนาะ
เพิ่นก็เลยเว้าออกมาอีหลีจ้ะ
เออ
ก็เลยได้ตั้งกล้องถ่ายเพิ่น
ตั้งกล้องได้มานะครับ อืมแต่ว่าเลขหลายๆอันมีแต่เลขกลุ่มเดียวกันเบิดเนาะ
ค่ะ
เป็นเรื่องแปลกอยู่นะครับ อืม สำหรับ เอฟ ซี ผู้ติดตามแม่เขียวนะแม่เก๋เนาะ
ค่ะ
นะก็ติดตามให้ดีเด้อนะครับก็สิมีบรรยากาศสวยๆนะครับทางขอนแก่น ไปวัดทุ่งเศรษฐีเนาะบรรยากาศงามบ่แม่ตุ้ย
ค่ะ
งามเนาะ
ค่ะ
งามนะครับ
กับวัดหยังอีกเกาะวัดหนึ่ง
ครับเป็นเทวาลัย
เทวาลัยค่ะ
เทวาลัยพระศิวะเนาะ
ค่ะ
ก็ไปขอโชคพระท้าวเวสสุวรรณอยู่หันเหมือนกันนะครับก็ได้
ค่ะ
ประมาณสองหมองในเลขตัวเดียวกัน
ค่ะ มันตรงกัน
แปลกปะ แปลกเนาะ
เลขสองหม้องนี่ตรงกัน
มันเขียวในห้องเลยเนี่ย ห้องเสียงหลงเลย
ร้อง เพิ่นว่ามัน มันอันเดียวกันนะ
ที่แรกบ่ฮู้ว่าเราเป็นหยังเนี่ย แต่ว่าเราเป็นหยังก็ได้เลขตัวนี้คือห้องเนี่ย
มันเป็นตื้นตื้นนะ
เออวันตื่นเดี๋ยวเขาตื่นเนาะโอ้สุดยอดเลยนะครับวันนี้ เอานะครับก็ถือว่าบรรยากาศแปลกอีหลีวันนี้เนาะ เดี๋ยวไปพาไปเบิ่งแม่เขียว แม่เขียวกำลังสิแกงเห็ดสู่กินเด้อพี่น้องครับเนาะ อืม โอ้ คนนายาแล้วเมื่อยแล้วนอนแต่คน <laughs> เดี๋ยววันนี้เป็นโซเฟอร์ตำหุงให้ก็แม่น เป็นนั่นพ่อครัวให้นะครับตำหุงนายาเนาะ สามีไม่เขียวเด้อนะครับ คนละรอนี่แหละ
ครับสวัสดี
โอ้สมมกหวกก็มี มกหวกเพราะไฟฟ้าซะนะ เออกินข้าวทงพี่น้องโทน้องกันมาเนี่ย นี่ตะเลียงแปลกๆมาเนี่ยเนาะ เออติดตามดีๆเด้อนะครับสองช่องละทั้งหมอก้อยทั้งแม่ตุ้ยเด้อนะครับมี
นี่อิหยังหมกต้ม
สมสมโอ้ย อืม
กินบ่หมดดอกเด้อเนาะพอไปซะ
กันมาเลิศหลายคน
อย่าไปเกลียนนะ
อืมแกนน้ำเลิศ หลายหลายคนมันแสบเด้ อย่าประมาทเด้ให้คนหลายๆเนี่ย
คนเป็นไรมันเสีย
มันแสบ เอาเบิ่งฝีมือกันฟาดหมูของแม่ตุ้ยเด้อนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีประมาณ สอง อี พี สาม อี พี เนาะ
ค่ะ
ก็จะมีเลข เล่าอยู่สองเนาะ
ค่ะ
สองคลิปนะครับคือหนึ่ง ก็จะเป็น วัตถุเศรษฐีเนาะ
ค่ะ
อีกหมหนึ่งก็จะเป็นเทวไลย
วัดเทวไลยค่ะ
นะครับกับเรื่องแปลกต้องตามทั้งสองคลิปให้ตามว่าตามสองคลิปบ่รู้เรื่องเลยนะครับ ให้ตามสองคลิปนี้รู้เรื่องเลยนะครับ ส่วน ไทยก็มี เข้าไปถวายน้ำเนาะ
ค่ะ
จนไม่เขียวร้องเสียงหลงเฮือนวงนี้ก็ได้
เข้ากันอีกบ่
<laughs> นะครับต้องฟังต้องติดตามมาได้เลยนะครับในในสามคลิปเนี่ย ฝากไว้เด้อนะครับ อืม เทั้งไทยเทั้งฟังเล่าวเนาะ
ค่ะ
คือว่าคักงวนนี่นะครับโอ้ยหิวเลยข้าวซะนะ
อันใดเพิ่นหิว
<laughs> เอฟซีเอฟซีหิวน้ำมันว่า
หิวอันใดตำไฟปานบ่คง
เออตำหงปิ้งสมนี่แล้วไอ้เขียวแกงเห็ดสุกินแน่นะครับมื้อนี้ เพิ่นนั่นเห็ดปวกมันนั่นแกงอยู่พอดีเป็นบุญปากเข้าเนาะมื้อนี้
ที่ว่าเพิ่นซื้อไว้มื้อนั้นเพิ่นว่าเพิ่นเอาใส่ตู้ไว้
เออ ให้ตัวไว้เซ็ตหมอรวยแล้วมื้อนี้ทำแม่ตุ้ยพอยี่ลี่แล้วนะครับ <laughs> เป็นบุญปากของเฮาเด้อมื้อนี้นะครับ
จมว่าอยากแกงเห็ดพอดีติ
เออกำลังจมกันอยู่ได้กินอีหลีเนาะ พอยี่ลี่เมื่อยรถนอนรับทั้งรถพอยี่ลี่ พอลี่ก็มาเด้อนะครับแต่ว่าเมื่อยรถ
เป็นไงรถ
เมื่อยรถผู้เฒ่าเนาะ <laughs> ยายเพิ่นได้ยินแล้วมันเครียดได้ผู้เฒ่านะ เอายังก็เว้าได้แล้วว่าอย่าว่าว่าผู้เฒ่าว่า
มื้อนี้คิดว่าสิเมารถบ่เมาซั่น
เออบ่เมาเนาะได้กินนี่ได้กินยาเนาะ
ดี กินกิน
กินยาลัดไว้น้ำเนาะ
ตอนขึ้นไปนั่น
โอ้สวยงามสมองเนาะไม่ถือเนาะ
ค่ะ
วัดเพิ่นก็สวยแล้วก็ ยังอีกล่ะฮะ เจ้าไรก็งามแต่ไรเนาะ
ค่ะ
อืม เจ้าไรนี่เขาเจ้าถือรางวัลที่หนึ่งหลายคนอยู่
วัดนี่ล่ะเขาเจ้าถูกรางวัลที่หนึ่งหมด
เจ้าไรนี่เนาะ
เขาเจ้าได้เอาเงินมาสร้างบักใหญ่เนาะ
อืมยินไว้เขียวหน่อยว่าเพิ่นเคยไปที่หนึ่งเขาเจ้าขนไข่มาสิบล้อหนึ่งอ่ะ
ถูกอันใดรางวัลที่หนึ่งบ่
อืม ถือรางวัลที่หนึ่ง
อืม
หมองเที่ยวอะไรนี่ไหมนะครับ ถึงแล้วบ่ครับโอ้กลับครับกลับมาแล้วครับ อืม <laughs> นะครับ พากันไปไหว้พระหัวตะมานะครับ ไปแก้บน ไปแก้บนเอ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่เพิ่นมาบอกหกสองอะเนาะ
ค่ะ
หกหกสองมันวะ
ค่ะ
สองหกสองหกบ่หรือหยังแต่เพิ่นบอกเขาจำบ่ได้
งวดว่าเพิ่นขอสองตัวนำ
โอ้หกหกสองบ่แม่นบ่เฮ้ยหยังวะเพิ่นบอกตัวใดวะจำบ่ได้แล้วเนาะแต่ว่ารู้สึกว่า
รู้สึกว่าหกสองน่ะ อิหยัง
ได้ยินว่า เอฟ ซี ถือทั้งสามตัวทั้งสองตัวไหม
ค่ะ
ที่ว่าเพิ่นให้หกสองเนาะอืมผู้ตีเป็นก็ได้หกสองตัวนะโอ้สองสองหก
สองสองหก
เออ
บัดนี้ก็มาเข้า อั่น
เออ
อิหยัง บ่ล่าสุดนี่แหม
ฮะบ่ได้อันนี้มา
เออ ๆสองสองหกเนาะ
สองสองหกท้าวเวสสุวรรณไหมนะครับ
แม่น ที่แรกเพิ่นให้มา อั่น
ซื้อให้ได้ซื้อได้ไหมท้าวเวสสุวรรณวัดทุ่งเศรษฐีไปเห็นตัวจริงแล้วครับโอ้ยคือกันกับเพิ่นว่าเลยแม่เขียวหน่อยพาไปเที่ยวนรก
ฮะ แม่น
โอ้ยเปลี่ยนตัวไงครับเออ
เข้าไป เข้าไป
อืมกับมีเรื่องแปลกอยู่
มันฮอดหม้องเข้าไปในถ้ำตาย้านคัก
อืม ทำก็มีทำผีเนาะ
ค่ะ
โอ้นะไปนี่นี่ขอแอวเมียยางเลยครับ
พ่อใหญ่นีเพิ่นมืดเพิ่นบ่เห็นหุ่ง
สัญญาณ
มันเข้าไปมันถ้ำมืดมืดเนาะ
เออคือว่าอันจับแขนไม่ตัวยางเลยวะเจ้ยานผีวะ
หือ จ้องดึงหน้าดึงหลัง พ่อใหญ่
ยังไงลี่
แม่น
ย่านผี
อ๋อ เพิ่นก็นั่นเนาะ ขี้ร้ายกว่าแม่ยิงเนาะ
ครับผม
เอาบักหุ่งไปตำเด้อบัด
ไปเอาขึ้นนะเอาชงูน้ำเลย
จ้องหน้าจ้องหลังอยู่
ย่านผีนะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็นหุ่งมันมืด
สวัสดีครับ เอฟ ซี นิวซีแลนด์ครับโอ้ถวายหลวงพ่อนะครับงวดก้อนหลวงพ่อให้หาเก้าตัวเดียวงวดนี้เพิ่นให้มาสองคู่เป็นเรื่องที่น่าประหลาดมากนะไม่เขียวในห้องเสียงลงเลยนะครับถ้าฟังน้ำกันเด้อครับเดี๋ยวสิลงคลิปให้เนาะนะครับก็ติดตามดีๆเด้อนะครับมีเทิงอืมเทิงเรียงประหลาดอยู่สองสามคลิปเลยงวดนี้นะครับประหลาดตัวเลขนี่ประหลาดมากนะครับอืมมีแต่ความประหลาดเนาะมีแต่เรียงแปลกๆนะครับสำหรับงวดนี้ถือว่ามีเซอร์ไพรส์พี่น้อง เอฟ ซี เด้อนะครับเดี๋ยวกินแกงเห็ดน้ำกันเด้อนะครับคุณเกียรติชยานะครับเด้อกินแกงเห็ดน้ำกันอืมมีแกงเห็ดพร้อมไม่เขียวหน่อยนะครับแกงเห็ดสู้กินเออนายาเพิ่นก็ตำหุงแซ่บเด้อเพิ่นนี่เป็นกุ๊กกุ๊กมื้อนี่เพิ่นจะเป็นกุ๊กเพิ่นจะเป็นกุ๊กนะครับอืมไม่เขียวหน่อยสิแกงเห็ดสู้กินนะครับ <laughs> เอามาชมบรรยากาศโอ้น้ำกันนะครับนี่โอ้ไม่เขียวกำลัง
ลวกดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวมาไม่เขียว
บับบับบับเนาะ
แม่นจ้ะลวกกำลังลวกดอกกระเจียวแล้วก็ตำบักหุ่ง
ดอกกระเจียวตำหุงเนาะ
อ่าหมกหัวกินแข็งโคโล
โอ้ยบกหัวบกหัวก็มีได้ครับนอนบกหัว
ก็หมกฮวก หมกฮวกก็
บ่ฮวกแต่มื้อใดมื้อวานนี่
หมกฮวกปิ้งมื้อวานนี่ยาม
ว่า
อืม
เหนียวก็นึ่งเอาล่ะเนาะ
เออนะครับมีแต่แนวแซ่บๆเด้อนะครับวันนี้กินกระทงน้ำไม่เขียว
กินข้าวทุ่ง
มีแต่แนวแปลกๆเนาะไม่เขียวเนาะ
อิหยังน่ะมันจะนึ่งเอาได้นึ่งข้าวติ
มีแต่แม่น
เออ
อุ่นข้าวเย็น
อุ่นก็เย็นมันมันบ่ร้อน
อาหารอาหารโบราณ
เออ
อืม
อุ่นกินร้อนร้อนมันแซ่บ
แกงเห็ดปวกมีเด้อนะครับวันนี้
บักเขียบมีหน่วยสุกบ่เนาะ นี่บ่
ไปเลย
ที่นี่เบิ่งที่เบิ่งเอามันจังโอ้ยมันมีหน่วยกินได้อยู่จังก็ได้
อืม
หลายอยู่
เดี๋ยวไปเลยครับเขียบก็มีปาด
มีหลายแล้ว
เหี้ย
ของปลาของปลาพี่น้องเขียบมาละ
หมากอันนี้มันหมากจังมันหมากหวายจัง
ละกำละกำหวาน
ละคำละคำเนาะ
เอ้ยหมากละกัน
ละกำหวาน
อืม
กินมันสิ
มันง่อมแล้วมันหอมแล้ว
บรรยากาศพี่ๆน้องๆเด้อนะครับวันนี้จะซีเรียสนะครับเลขเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวจังลง
อ่า เลขนี่มีเซอร์ไพรส์แท้ของมันเนี่ยนะครับ มีเซอร์ไพรส์นะครับถือว่าเซอร์ไพรส์ซ่อนเซอร์ไพรส์นะครับเนาะ ถือว่าเรียงแปลกเรียงมหัศจรรย์เลยมันเนี่ย
แม่น
แม่เขียวนี่ร้องเสียงหลงสามเที่ยวสี่เที่ยวงวันเนี่ย <laughs> นึกว่าเราเป็นหยังมาเด้อ
นั่นแหล้ว
เออ
โอ้ย
เฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะเพิ่นก็ฮ้องเสียงหลงอยู่ผู้เดียวเนาะ อืม
เข้ากัน มับมับมับเลย
เออ สองหม่องก็สองหม่องสามหม่องก็สามหม่องเนาะ
จ้ะ
เอากันเบิดเรียง
จ้ะมี เซอร์ไพรส์อยู่ดอกเพราะว่า
อืม
ที่ เอฟ ซี บอก ให้เฮ็ดก็เฮ็ดให้เบิดแล้วเนาะก็
เออนะครับ
เข้าเบิดเลย
อืม น้ำจากน้ำก็เลยถวายชุดบักแง่เนาะ
จ้ะน้ำก็ได้
จนล้นศาลาเนาะ
ถวายชุดบักใหญ่จนว่า
เออ
ล้นศาลาเลย
เออจนบ่มีหม้องนั่ง
จ้ะ <chuckles>
<laughs> น้ำก็ไปเต็มที่นะครับ เออก็มีทั้ง พวกเครื่องดื่มชูกำลังพวกน้ำเนาะสปอนเซอร์หยังก็
จ้ะเครื่องดื่มน้ำ
เพียบเลยนะครับถือว่าเฮ็ดบุญใหญ่กันนะครับ ก็เป็นอัน ก็เฮ็ดเป็นเอิ้นสังฆทานเลยเนาะ
จ้ะเป็นสังฆเป็นสังฆทานใหญ่เลยสังฆทาน
ถวายเป็นสังฆทานเนาะ ไม่เขียวก็เอิ้นหาอยู่เนาะสำหรับ เอฟ ซี
จ้ะได้เอิ้นแล้วจ้ะ
ทุกเนาะนะครับเทิงเกาหลีเทิงไทยเทิงเฮาทุกคนที่ร่วมทำบุญกันมาเนาะ
คนเลยจ้ะ
อืม
เดี๋ยวจั่ง เดี๋ยวจั่งหมอกิจก็สิลงอั่น
ครับ
บรรยากาศที่ว่าเราไป อั่นสวดแล้วก็อธิษฐานให้เอิ้นให้อยู่เนาะ
ครับ อืมก็
อืม
แต่ว่าเขาบ่ได้ถ่ายเพิ่นเด้ ไม่เห็นหลวงพ่อนะเพราะว่ายัง
แม่น
หลวงพ่อแล้วเนาะ
ให้มาสองตัวเลยเพราะว่า
อืม
เว้าเรื่องว่าเราไปอั่นถามดวงเพิ่นแล้วเพิ่นบอกเปิดบ่
ฮะ เขาไปถามดวงเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกเรื่องมาเอาเลขบ่ว่า
เออ แม่น <chuckles>
<laughs> ก็เราอย่างหลวงพ่อขึ้นเล่นนะมาเอาเลขเดียวนะเอาโลเด้อหลวงพ่อได้ตัวแดงนะ
นั่นล่ะ
บาดไม่เขียวเห็นเลขเท่านั้นห้องเลยไม่เขียว
หลับ หลับตาลงบัดใดก็แดงโอ๊ยแดงจึ่งครึ่งแดงจึ่งครึ่งลั่งมาแล้วลั่งมาแล้วอยู่หั้นว่าซั้น
หลวงหลวงพ่อว่า
หลวงพ่อว่า
อืม
แดงจึ่งครึ่งมาคักแล้วมาคักแล้วว่าซั้น นั่นล่ะ บัดพอเพิ่นเขียนมาให้ได้ฮ้องก๊ากโลด
อืมเนาะ
นั่นล่ะ
ห้องเลยเนาะ
จ้ะเดี๋ยวจะ
ห้องเสียงลงเลยนะครับเนาะจะคอยฟังนำกันเนาะ
แม่น เดี๋ยวจั่งค่อยฟังนำกันกินข้าวแล้ว
ครับนี่มาชมบรรยากาศกินตำหุ่งตำ
<chuckles>
อาหารปลานำกันนะครับแกงเห็ดเด้อนะครับ เป็นพอกุ๊กเฮาก็ตำหุ่งจะแซ่บจะแซ่บนะย่า <laughs> อ่ะไปติดต่อข้างนอกเฮาพี่น้องนะครับอืม นะครับ ให้บรรยากาศ ท้องไร่ท้องหน้าหน้าไม่เขียวเด้อนะครับนี่หน้าไม่เขียว นะครับเนี่ย
แม่ดอกบัวกำลังบาน
เออ น้องบัวกำลังงามพี่น้องนะครับเนี่ยหลังบ้านก็มีสาบัวเด้อครับไม่เขียวหน่อย สาบาน น้องน้ำเพิ่นมีสาว่ายน้ำส่วนตัวได้ไหมเขียวหน่อย นะครับน้องบัวกำลังงามเลยนะครับ พ่อเพิ่นฝันดีแล้วแม่มีปู่พญานาคอยู่นำเนาะ นะครับ อืมนี่ มาเบิ่งงวดเพิ่นฝันว่าแก้เขานี่ครับพี่น้อง งวดงวดนั่นแม่ไม่ตุ้ย งวดใหญ่มาหันนี่เนาะที่ว่าเราฝันว่าแก้เขาแล้วลืมบอกเนาะ
มันออกหาหกกัน
เออเนี่ยเพิ่นลืมบอกเฮาไหม อืม เพิ่นได้ครับพี่น้องเอ้ยเพิ่นลืมบอกเสียดายครับเนี่ย ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับ เออเนี่ยเพิ่นฝันเกี่ยวเพิ่นลืมบอก โอ้ยเสียดายแท้ในที่อยู่นะครับ เอางวดนี้บ่ลืมหรอกนะครับแต่ตัวไหนบอกเบิด <laughs> เรียกเอาเด้อพี่น้องงวดนี้เพิ่นว่า นะครับอืม โอ้ยไม่ช่วยกินเขาได้บ่ล่ะแม่ตัวเอ้ย
โอ้กินบักนี่มากันนี่แซ่บๆมากินเบิ่ง
ว่าสิกินเขาได้บ่ล่ะ
กินได้
เอ้ยโอ้เขียวบ่สามหน่วยเหรอ
ไม่เดียว
อันนั้นเดียวอ่ะ
กินหมากละกำนี่ไหมมันออกมัน
เออแล้วกำเสียบอ่ะ
มันออกเปรี้ยวหวาน ว่า ยายเขียวน้อยว่ามื้อเจ้าลงน่ะติบ่แล้วบ่ทันถ่ายเนาะ
ท่านเล่นลงจานเลย
ทันลงแล้วเนาะ
ท่านตัดต่ออยู่
กินข้าวแล้วก่อนตั่ว
เออ
จั่งสิขึ้นไปเฮ็ดจั่งสิมีเน็ตเนาะอยู่บ้านเรา
ท่านตัดต่อเนาะ เอาก็ซอย รับชมเลยเด้อนะครับพี่น้องนะก็สิมีบรรยากาศ ไปเที่ยวไปทำบุญน้ำแน่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าทุกทุกทุกคลิปก็สิมีตัวเลขให้อยู่เนาะ
ค่ะ
ทุกคลิปก็สิมีตัวเลขให้อยู่เด้อนะครับ อืม อืม ตุยหม้อรถ
บ่บ่ได้เมา
แต่
มื้อนี้บ่เมาเดะมันสิ
อืม
หมากมันแซ่บมันออกเปรี้ยวหวาน คุณพ่อใหญ่ลีเพิ่นจั่งนอนตาย
อืมเพิ่นว่าอันจังซี่ว่า ถามหยังก็บ่มีไผตอบว่าซั่นว่ามื้อนี้
ติถามหยัง
เออสิแท้ร้อยไปทำบุญเพิ่นว่า
เอาบ่ได้มีไผตอบจักคนนะ
ฮะ
มันคอมเมนต์บ่มีผู้ใดตอบ
เออสิแท้ร้อยพาร้อยทำบุญเพิ่นว่า
บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เนาะมีแต่ถ่ายกับถ่าย
อืมอืม
ผู้เที่ยตอบอยู่เดะตอบอยู่ซั้นล่ะ
บ่ได้ตอบแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ขอโทษหลายๆเด้อครับคอมเมนต์หลายๆก็ได้
เพราะว่าฮอดแต่มาฮอด
ไปเที่ยวขอนแก่นบ้านเมืองมาเนี่ย
บ่ได้เบิ่งคอมเมนต์บ่ได้ตอบดอกยาก
อืม
มีแต่ย่างหาถ่ายแต่รูปเนาะ
อืม
<laughs> ตามของลูกชายหลวงพ่อเพิ่นว่า
อืม
ถ้ามีเงินหลายติเพิ่นว่า
อืม มันน่าก็สิรออยู่ละว่าซั่นว่า
หลายแบบใด
เพิ่นอยาก เขาอยากยึดความหมายคือเขาอยากยึดกับศาลชั้นต้น
ติอือเพิ่นว่า
อืมอยากยึด เขาต้อง ยังไงไก่สู่เขาไหวอยู่เพิ่นว่าไก่พ่อไหวอยู่เพิ่นว่า
ถึงว่าถ้าเงินหลายนี่ยกฟ้องระวังสิเดะเนาะได้ยินอยู่เดะ
อืมอืมอืม ก็เลยว่า ไม่เขาบ่มีเงินนี่แล้วหลวงพ่อเฮ็ดจังได๋ว่าซั่น หลวงพ่อเลยว่าเขียนซื้อมาหลวงพ่อสิสวดซอยซั่น นะครับหลวงพ่อเขาซื้อไว้แล้วนั่นเขียนซอยเนาะ
ค่ะ
นะครับก็ถือว่า ก็เติมนึงอยู่
อืม สุกจนวันนี้
อืม
กินตำบักหุ่งอื้อเอาเรียกกินเอาไปล้างมือกัน
อยู่ไปเก็บผ้าเนาะ
กินบักเขียบนะ
เขาฮ้อนได้อพี่น้องนะครับ
เอาตอนนี้มานอน
ไปล้างมือกัน
อืม
เอาพอดีเพิ่นไปนอนไสล่ะ
นอนในรถนั่นแหล้ว
อยู่หน้ารถ เพิ่นมักนอนมื้อใดไปถ่ายคลิปกลับมาเพิ่น
เออ เราขึ้นว่าเขามาเถ่าแล้วพี่ลี่
อยู่หลายมากนี่ก็อยากนอนอยากนอนได้เก็บไปนำบ่ได้มากินว่า
ว้าย
เก็บไปก็สิไปนำได้เนาะมื้อนี้
ไข่กั้นเท่าไหร่น้อย
เดี๋ยวไปไปนำหมู่เฮาก็หลาย
ไข่กั้นเลยพี่ตะมองมันจะยั่น
ตำด้วยบักหุ่งก็ได้ตำเบิดโลดจังเทได้เทได้เทลงไปถา
ตำรวจ มันไปว่าหามันแซ่บบ่ซั่นปานละหมดกันปานละหมด
หลายๆพี่น้องหลายเสียเลยแล้ว
คือปานละหมดเกียน
มันแซ่บ
หามันแซ่บมันหลายคนมันหลายมันกินแซ่บมันเลยปานละหมด
กินข้าวโทงน้ำมีเขียวเด้อนะครับพี่น้องอินซี่นะครับเนาะ อ้าวขอบคุณหลายๆตามเราชมด้วยนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตลงไลน์เด้อครับว่าไลน์โดนไม่ได้พยายามเก็บแบตไว้แต่ท้ายคลิปให้ก่อนเนาะ อ่าขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ
สิหมดละ
แบตสิเบิร์ดได้บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
สิลงก่อนเขาสิล้างมาเบิ่งก่อนก่อน
นี่อะ
อ้าวสวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อนะครับสวัสดีครับ
เพิ่น ก็ไปโทรมาบ่ได้ เขาได้หลายว่าเลย
เอฟซีว่าบ่ตอบคอมเมนต์บ่ตอบแล้วไปวัดวัดมา
ที่ห้าร้อยไปเที่ยววัดมันมา
เออคอมเมนต์ไปคือบ่เห็นไปตอบเลยคน
ว่าว่ากันไปทำบุญให้
อืม ได้ว่าบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ค่ายาก
จ้ะ
อืม
หาเที่ยวว่าซั่น
กันไป ทำบุญให้เอาเอา
อืม
เอาก่อน
บ่มีแนวขวัญบ่ได้เด้
เพราะว่าเฮา ท้าวเวสสุวรรณเนาะเพิ่นมาให้เนาะเลขต้นตัวใดคือสองสองหกนี่เนาะ
มีมีบักกอกบ่
สอง
เลยบนเพิ่นไว้ว่าเออ
บ่ต้องใส่ดอก
หกหกสองแต่ว่าเพิ่นเพิ่นให้สองหกตัวเดียวสองหกสองหก
หกหกสองบ่ เออ
อันนี้เฮาเลยเอาหกใส่
เออ เลยเป็นสามตัวสองตัวเนาะคนนั้นเนาะ
แม่นมันเลยเป็นออกหกหกสอง
ก็เลยว่าถือกี่พานไปหาเพิ่น มื้อนี้ก็เลยได้ไปอีหลีแล้วนะครับเนาะ
ก็เลยไปดี
ไปแก้บนไปขอเพิ่นพร้อมเนาะ
ขอพร้อมได้พร้อม
มีแต่
ได้มาพร้อม
เปรี้ยวหวานจิ้ม
มีแต่แนวแปลกๆเนาะมื้อน่ะ
อ่าลอง
จ้ะ
โอ้ยโซ่ตะมุงอ่างงูกันนะ
เปรี้ยวหวาน
อืม กด อยู่ถาดเอาเทสะใส่ถาดแล้วก็
ที่กัน
เออ
ใส่เป็นไข่
นี่ล่ะสาดก็ได้นี่สาดสาด
ส่งไปแกะใส่จานเลย
นกกินก็มีติ นี่ลองกิน
อืมทำนั่นล่ะ
คักคักคัก
บอกคงหลายพอด
พุ่งไหลนะญาติบ่ยิ้มญาติบ่ยิ้ม
ที่
เอา
เออ
เทเอาให้ตุ้ย
ขาดยังเติมเอาคือ
ขาดยังเจ้าบ่
เทในหั่น
มันตำปะ
หืม
ฮะ
มันบ่ค่อยสมนั่นปะ
เอ
หืม
ขาดยัง
้ยผู้จะมักสมเต็ผู้หนึ่งบ่มักสม
แซ่บปะ
เด้อ
ไป
ตำบักหุ่งมักบ่ มันบ่ค่อยสมพะนะ
บ่บ่ให้ปลาแดกอีกกับบักนาว
บ่รวยมักสมบ่เออ
อีกวะ
เด้อกินได้ก็กินได้เบิดล่ะ
แต่บักนาวจะเปรี้ยวมันก็บ่ได้สมปานใด
เด้อ เอา
อืมพอ
ชิมซอยกันพี่น้องได้เสียบอืม
บักนาวแล้ว
ลวกดอกกระเจียวหวาน
เราไปเจียวหวานนะครับเด้อนะครับ
พอแล้วบ่
เอาสันเด้อพี่น้องเด้อนะครับลงไลน์กันเด้อนะครับแบตสิเบิดสิบ่ได้ถ่ายคลิป
แซ่บแล้ว
อ่าสวัสดีครับ
เที่ลงอีกตัว
เดี๋ยวแล้ว